เสียงไก่ป่ากระตากตอบนะอยู่ พูด พูดไก่ป่ากระตากตอบ บางคนก็กินบางคนก็บ่ได้กินนั่นแหละ คนเฮามันบ่คือกัน <laughs> โอ้ว่าแต่กระเดียกระดอเลย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศเช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นตอนเช้าอีกวันของเฮา ยังอยู่ป่าอยู่เนาะ ว่าสิออกเมื่อมื้อนี้แหละ เขามานอนคืนเดียวสิออกเมื่อ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะ กำลังสิเข้าปี 2024 อันนี้ก็เป็นวันที่ 30 พวกเฮาก็ขออวยพรอวยชัยให้ท่าน ผู้ชม FC ที่เขามารับชม มาให้กำลังใจพวกเฮามาตลอด ขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขกายสบายใจ โชคหมานร่ำรวย อยู่ดีมีแรง เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ได้สมดังใจมุ่งมั่งปรารถนาเนาะท่านที่เขามารับชมคลิปนี้ อันนี้ก็สิประมาณ5 โมงเช้าเฮาลุกมา ก็สิพากันไปลัดเช้าเนาะ ก่อนสิไปเฮาก็สิเก็บเต็นท์เก็บหยังแล้วเบิดก่อนเพราะว่ายันเต็นท์มันปลิวมาใส่ไฟหรือว่าเต็นท์สิปลิวลงน้ำพุ่นแหละเฮาสิเก็บแล้วก่อนเฮาจะสิไป นะ ไปพากันไปแล้วบัดนี้ หาลัดเช้าก่อน มิดแล้วจ่อย จอบว่าสิไปยิงกระหอกนกฮ้องเสียวๆโอ้ยบ่ได้ ไม่ต้องแหง เหยียบไปโปโลกโคบเคบโปโลกโคบเคบ บ่ทันมัน ไปทางใหม่บัดนี้ ได้ยินเสียงไก่ขันอยู่เทิงไก่ขันอยู่ทางหน้า ไกลๆพุ่นแหละ สิลองย่างไปเบิ่งบางทีมันบ่ทันเซาขันนะ ถ้าว่าไก่ หยุดขันก็แล้ว ถ้าว่าไก่ยังขันอยู่มีโอกาสนะ จอบบ่ได้ก็สิต่อ เอาเสียงก่อยๆเอา อ่ะลองก่อยเอาลองเบิ่ง สิเข้าอยู่บ่ ได้ยินเสียงแต่ทางบน ดอนนะแต่ว่า เฮามาก่อยอยู่นี่ ไก่ป่าตอบแล้ว เสียงไก่ป่ากระตากตอบแล้วอยู่ พูด พูดไก่ป่ากระตากตอบ ตอบแล้วทั้ง แต่ว่าปัญหามันสิมาหา เสียงเฮาหรือบ่นะ ปัญหาตัวเดียว เงียบ กระตากแล้วบ่เข้ามาเลย บ่เป็นตาสิได้แน่เนาะมื้อนี้เนาะ อ้าวเก็บบัดนี้ เก็บโทรศัพท์เก็บเครื่องเสียงเฮา ไปบ่อนใหม่ นี่มาเจอหมกเดือ น่าสิแม่นหมกเดือปองนะตัวนี้ หมกเดือปอง แต่ไก่นั้นมาเขี่ยกิน เขี่ยกินก็ได้ อย่างอื่นก็บ่กินเนาะ นี่ หมากเลย นะ ไปพากันย่างเมื่อบัดนี้ แม่บ้านก็บ่ค่อยสบายปานใด ย่างจนสิบ่รอดแล้วนี่ ว้าว ฮอยเหม็นนะนี่ นี่ ย่างทีๆ ได้ในฮอยเหม็นนี่ หมู่เฮาเหยียบไปเลย คือสิแม่นมื้อคืนนี่นะ นี่ฮอยบ่าวอาทิตย์ย่างไปบางอย่างนี่ สิเป็นมื้อคืนนี่แน่ แต่ก็มื้อก่อนแน่นี่ ฮอยทีๆ ทีๆ โอ้ เห็นนี่บ่น่าสิแม่นนะ ฮอยเห็น มาตามทางเลย แล้วนี่ โอ้ เที่ยวเลยเห็นนี่ โอ้ย จะเป็นทางเที่ยวอีหลีนี่ เที่ยวหากินเด้นี่ โอ้ เข้าไปพุ้น ไปดอน ไปห้องน้ำคำพุ้นนะ เบิ่งส่ง แถวนี้เห็นแต่ฮอยเหม็นออกไปตรงนี้ แต่ว่าฮอยหมูดิ แตกแตนไปที่
ห้างหยังนะ ห้างมดแดงบ่นะ
เออ นี่แหละ ห้างมดแดง
คือใหญ่แท้ มีไข่อยู่บ่เด้
เราเบิ่งบ่
อันนั้นตรงกันเด้
นี่ ห้างบักใหญ่ ส่ำหัวเลย ห้างมดแดง <laughs> เอามากาดเมื่อคืน เห็นนี่นี่ โอ้ เห็ดบด บดแห้ง อ่อนอยู่ได้ นุ่มๆ อยู่ ที่ฮอยหมู เพราะว่าดูดเมื่อคืนนี่ติฮะ
ไม่นะ
ฮะ ใหม่ๆ อีกเนาะ โอ้ หมูนี่ลงมาตลอดเนาะ แถวนี้แม่นเบิดเลย ห้องน้ำคำ โอ้ สักจนเทิงพู้นเลย แม่นเบิดแถวพู้น แตกแตนเบิด หมูดุด หมูดุดกินขี้กระเดือนนะ แถวผากห้อง แคมๆ ห้องหน่อยๆ อันนั้นเป็นน้ำคำไหลลงมา น้ำบ่บกจักเทื่อ มีโอกาสมาพกจักเทื่อ ฮะ แล้วหรือว่าจะสิเอาบ่
เดี๋ยวเอาซะ ข่อยบ่ค่อยสะดวกปานใด
เอ้ มันสิมีอยู่บ่ล่ะเฮ้ย ไข่มันหะ
ลองเบิ่งนี่แหละ
แหย่เบิ่งก่อนบ่
เอาแหย่ก็แหย่ใส่กระทงโลดแหละ
โอ้ เบิ่งตรงอย่าง
เฮาสิกวมกับมันบ่ล้มติ
ได้อยู่ดอกกวม
ได้บ่
บ่กวมดอก เฮ้ย ใช้ไข่ มันมีไข่
เด้
แม่นบ่ไข่ เอาแล้วไข่เลยเฮ้ย เอาแล้ว งานเขาบัดนี้มีไข่เฉย เอากวบเลยบ่
ความจะได้เป็นเห็นมันแตกเลย
ฮะ
ความแล้วแหละแต่ความไหนก็แล้วไหม
เบิ่งน้ำกันนะอีหยังก็ได้ แล่นก็แล่นน้ำกันนะ
โอ้เหี่ยวไปเลย เหี่ยวเบิดเหี่ยวเบิด
มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไข่มันพอกระเทิน สิหลายแท้ก็บ่หลาย
อยู่ไหน
อยู่ในผู้ พอกระเทินไข่ก็ได้ โอ้มันยังบ่ทันละลายนะเฮ้ย แช่ได้นะ พยายามมันเนาะ ไปเอาแต่ถุงยางมื้อ
สั่นๆลงอ่ะ
หน่อยเดียว
เดี๋ยวกับห่วยไปเอาหาทางใหม่อีกเด้
มาในก็พากันมาหอดบอนอยู่บนเสาเลย แม่บ้านเราก็หุงข้าวเลยได้มาหอดจะได้ นี่ พดบวกๆกันได้เฮ้ย เฮ้ย มันพดบวกๆกันได้นี่ ปูมสับ ไฟแห้งผู้ประจัก ยันแม่นไฟแห้งผู้ปูม บัดนี้บ่าวอาทิตย์ก็สิไปยามหม้องไปบัดนี้ หม้องเฮาสองด่างที่ใส่ไว้วาดนี่ ลองเบิ่งเป็นจะได้สิได้หยังกินบ่มื้อนี้ <laughs> ไปลัดเสาก็บ่ได้หยังจักโตจักอย่างเลย โอ้ โอ้ก็เล่นหน่อย <laughs> อ้ายมองเฮาเป็นจะได้ เป็นตาได้ลุ้นอยู่บ่ตอนเช้านี่ ตอนแรกก็เงียบเลย ตอนเช้าก็เงียบอีกบ่ อุ้ยมีแต่หมดงาม จริง บ่มีเลย มีแต่ใบตอง เต็มเลย <laughs> โอ้ บ่ถือบ่อยู่เจน่ะ <laughs> โอ้ถือได้อยู่พู พันได้พู พูนอยู่เจพูน ป๋อตัวบักใหญ่เลยพูน โอ้สิกล้าปลดบ่ล่ะบัดนี้ อ๋อตัว อยู่เจพูน ถือไปถืออยู่เจพูน ใช่ โย สองตัวก็ถือได้ สามตัวก็ถือได้ ติดกันเลยได้ ถือก็ได้ ถืออยู่เนาะ ดูดิ ตัวตันอยู่ โอ้ย ได้อยู่สะ ขาบเสานี่ บ่ผิดหวังเลยสะ โอ้ หลุด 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 ชีวิตหวังกันแต่ต้นนั้นแล้วน่ะ นี่ อุ้ย มองใส่บ่เบิดไปปุ่มอยู่หันเลย โอ้ย เสียดายเด้ มองเลย เอาโซลาพิษแล้วนี่ กินปลายังดิ ปลายังมันกิน กินปลาเสื่อม นี่แหละอสรพิษ ถ้าเพิ่นยังเป็นๆนี่พิษเพิ่นหลาย ถ้าเพิ่นตายหรือว่าเพิ่นสุกไปแล้วก็เบิดดอกพิษ เจ้ากินเฉย แต่ว่าเฮาบ่ได้กินเนาะ บางคนก็กิน บางคนก็บ่ได้กินหั้นแหละ คนเฮามันบ่คือกัน <laughs> โอ้ ว่าแต่กระเดียกระเดาะเลย พันเขาขนาดเลย บ่กล้าจับดอกอันนี้ฮะ ย่านพิษเพิ่น บัดนี้เฮาสิตัด แต่บัดนี้มองเฮา ตัดนี่เลยนี่ ตัดหมองนี่เลย ตัดเลย คนขี้ย้านนี่เนาะ บ่าวอาทิตย์ย้านขนาดใดกับงูนี่ ยอมโลดกับงูนี่ ให้ตัดมองก็ยอม มาถืออยู่กลาง ตัดกลางก็ยอมตัดอยู่กลางโลดนะ เรียบร้อย อยู่นี่เลยเจ้ากับปลาเสื่อม ข้อยสิเอามองทวนที่เหลือกลับ นี่ กูไป โห ไปพุ้นเลย ขนาดเลย ว่างนี่ เอา แล้วเรียบร้อยแล้ว กูมา นี่ ด่างใหญ่เฮา ได้อยู่ประมาณ 8-9 โตนี่แหละ นี่ ปลาขาว ปลาเสื่อมก็ งูเอาไปกินเลย <laughs> ไปกูเอาด่างหน่อยบัดนี้ ด่างหน่อยอยู่ลุ่มพู้ใส่ไว้ ตก2 เส้นครึ่งมันจะพอดี ยังถืออยู่เนาะปลาเฮา โอ้รูด ฮะถือแล้วก็รูดนั่นก็มีฮะ ตัวใหญ่กว่าหม้อเดียว <laughs> นี่ซุ่มนี่ถือ ปลดเอา ใหญ่กว่าหม้อ พอได้แกะอยู่ได้ สมควรอยู่ได้ เด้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 อุ้ย คักอยู่คักอยู่โอ้ย ย้ายไปเลยโอ้ยกระปูกระปู จับกระปูไปให้แม่บ้านก่อน จับได้อยู่บ่เนาะ แม่บ้านมักขนาดได้กระปูนี่นี่ โอ้ เรียบร้อย <laughs> โอ้ยคือสิแม่นมีกระปูน้ำนะมันจังจมแถวนะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอีก พอแดดออกนกก็หลายอยู่ได้ บินสุเซียนสุเซียนนี่ นกกระเซวบินไปบินมาทั้งหัวนี่ ตอนยามหมอกนี่ก็ได้ หลายอยู่นกก็ได้บางเช้านี่มันครึ้มนะ เบิ่งคือฝนสิตก เฮ้ยมองเขาก็ได้ ก็พอได้อยู่ได้ พอได้อยู่พู้น ไปปลดอยู่บนพักพู้นแหละ ไปหาแม่บ้านพู้นแหละ เป็นจะได้เดี๋ยวนี้ นั่งกอดเข่า <laughs> ซึมเศร้า เป็นจังไดนอ
เป็นจังได
อ่ะ
หมองเป็นจังไดหมอง
เบิ่งงูเบิ่งในนี่
งู บ่ว่าเอามานำ
นัว ให้เจ้าปลด ทอเอารถนะเขาบอกเล่นซื่อๆผู้พุ่นไปถอกอยู่หมองเขาสิหอยปลด ไปปลดไกลๆน้ำผู้ก็ได้
คือเหิงแท้
จับกระปูให้เจ้า นกนี่ก็ห้องยั่วเนาะนกเนาะ
อู้
อ๋อไปแม่ไป เอาทางนี้ไปเลยทางนี้ไปเลย
ได้สองตัวนี่บ่
เออ ท่านแต่สองตัว โอ้ พวกให้พวก
ลูกไผ่บ่ได้ไม่ได้
ขั้นทิมกูให้ นกกระโดกเนี่ยมาห้องอยู่อะเนาะ หากบ่สนใจแล้ว อย่ากี้เขาเลย ตอนเขาไปหลอกมันบ่เห็น
ตอนนี้ทำทาไม่อยู่เอาวะ
ตอนนี้ทำท่าสิอยู่ เขาบ่สนแล้ว ใช้ว่าช้างให้ก่อน พอได้กินอยู่เลยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ย่ามไปอย่างว่าเบิดพู้นแหล้วปลาซิว ยังมื้อเช้ามาเอ้าถือเซย พอได้ปลดอยู่เนี่ยนี่
ที่เราโขกมันบ่พอได้
ไปรอโขกไปเมื่อยซื่อๆ เมื่อเช้ามันครึ้มนะ
บ่หาวหรอก
มันบ่หาวนี่ เรียบร้อยแล้วปลดหม้องก็ได้ล้างเรียบร้อยปูปลาหน้าน้ำนี่ ปลาใหญ่เท่าใดจักโตเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 8โตเนาะ ปลามองใหญ่ กับบนลื่นก็พอไปได้ดอกกับปลามองหน่อย <laughs> ฮะ เด้ <laughs> บัดนี้เฮาสิแกง เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงเอาแบบง่ายๆเลยแกงกินแล้วกลับเลยนี่ ปลาใหญ่เฮาจะแกงนี่ปลานี่ แกงเอา เมื่อคืนนี้เขาปิ้งเลยเด้ เขามีข้าวเจ้าเขาจะแกงวะนี่ แกงแต่ปลา8โตนี่แหละปลาใหญ่ๆแน่นี่ เป็นยังเฮ้ย เจ้ายังใส่
แดง
หมูแดง โอ้ สมเนาะ น้ำพดเอาปลาใส่แล้วบัดนี้ โอ้อันน้ำใหม่ก็เอาใส่บ่ได้เฮ้ย
ไป
โอ้ <laughs> อัดไว้ ตักได้บัดนี้ อุ้ยฮ้อนฮ้อน เอากระปูแม่บาดออกก่อน ปลาไปกับหน่อไม้ นี่ ผักกระแยงหอมหุยๆเลยเนาะ
แม่น ขาดบ่ได้เด้อ
โอ้คักๆๆนี่ อีหยังอยากเมื่อบ่เดี๋ยวนี้ โอ้กุ้ย
ขออนุญาต
เป็นหวัด ทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้โอ้ย แกงปลาเลย สดน้ำก่อนก่อนอื่นเบิด ไปได้ไหมบะ ได้เรื่องอยู่ที่
สดร้อนๆก็มีแห้งแน่
กินซะ สมควร <laughs> เติมมันเผ็ดลงอีกดิให้มันเผ็ดๆหอนๆเผ็ดๆคักได้
เผ็ดแล้ว บ่เผ็ดบ่
ไม่ได้บ่มีเห็ดบดเนาะ เห็ดบดก็มีดอกแก่ๆ มานี่ก็ขี้เขากินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านกำลังถ้วยล้างบวงคือเก่า นี่ แนวกินมาบ้านเฮา <laughs> ปลาซิว เอามาอุเอามาหมกก็ได้เอามาหมกแห้งแซ่บ ปลาซิวนี่ฮะ หมกก็จะแซ่บกว่าอุ ได้ย้อนมองซองด่างนี่แหละมื้อนี้ แล้วย้อนเพิ่น อ่ะขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ทานที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ พวกเขาสองคนขอกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี